เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบนี้กันบ้างไหมครับ เวลาที่เราเล่นเกมที่มีระบบ auto ในปัจจุบันที่นิยมกันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆ ที่มีระบบ auto เกมใดก็แล้วแต่ ซึ่งเกมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือ ArcheAge War นั่นเอง ซึ่งเกมนี้มีระบบ auto มีระบบการฟาร์ม มีระบบการ bot ซึ่งคำว่า bot เนี่ยชัดเจนอยู่แล้วว่าเพื่อนๆจะต้อง on ตัวทิ้งไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้เราได้ on ตัวเก็บของอยู่ตลอดเวลา ไม่เช่นนั้นเราจะได้ของน้อยกว่าที่เราควรจะได้นะครับ ซึ่งปัญหาตรงนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลา หรืออาจจะไม่สามารถที่จะเปิดเครื่องตลอดเวลาได้ หรืออาจจะเล่นบนมือถือบนแท็บเล็ตก็แล้วแต่นะครับ การจะเปิดแบบนี้ได้นั้นเป็นปัญหาใหญ่มากๆ ผมก็ได้ไปเจอตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็คือตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ สามารถช่วยในเรื่องนี้ได้นะครับ ให้เพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องเปิดอุปกรณ์ตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้อง on ตัวผ่านโทรศัพท์มือถือ ไม่จำเป็นต้อง on ตัวบนแท็บเล็ตหรือบน พี ซี ของเพื่อนๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ประหยัดไปได้ประหยัดค่าใช้จ่ายที่จะต้องชำระในแต่ละเดือนด้วยนะครับ ค่าไฟก็ลดลงโดยไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องตลอดเวลานะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นยังไงเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ ซึ่งโปรแกรมที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้ก็คือโปรแกรม UgPhone นะครับเพื่อนๆ ซึ่งมีทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ รองรับกับทุกไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่ใช้ Android ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ iOS ไม่ว่าจะใช้คอมพิวเตอร์ พี ซี หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีอยู่ในปัจจุบันมีไว้รองรับเรียบร้อยแล้ว โปรแกรม UgPhone นะครับเป็นโปรแกรม Cloud นะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมนี้จะทำการเช่า Cloud นะครับ เพื่อรันระบบขึ้นมานะครับ เหมือนกับโทรศัพท์มือถือ Android เครื่องหนึ่งเลยนะครับ เพื่อให้เพื่อนสามารถที่จะเล่นเกมเปิดบอทได้เหมือนกับเล่นบนเครื่องของเราเลย แต่กินทรัพยากรน้อยมากหรือแทบจะไม่กินทรัพยากรเลย เพราะว่ามันไม่ได้รันบนเครื่องของเรานะครับ เป็นการรันบนคลาวด์บนสเปคเซิร์ฟเวอร์ของคลาวด์ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ซึ่งตัวนี้เพื่อนๆสามารถที่จะดาวน์โหลดผ่าน App Store นะครับสำหรับ iOS นะครับ รวมถึง Play Store บน Android นะครับ รวมไปถึงเพื่อนๆสามารถไปเข้าเว็บไซต์ได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ผมจะอธิบายต่อจากตรงนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆลองเข้ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าขั้นตอนการใช้งานเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือหน้าตาของตัวโปรแกรม UgPhone นะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วไม่ใช่ภาษาไทย ก็สามารถไปกดเปลี่ยนภาษาจากตรงนี้ได้นะครับ มีภาษาไทยให้เลือก ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน โอ้ มีหลายภาษามากเลยนะครับ สามารถเข้ามาเลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะลงทะเบียนใช้งานได้นะครับ มีรองรับทั้ง Google Facebook แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน iOS ก็จะมี App Store iOS Apple ไอ ดี ด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้นะครับ ก่อนที่จะลงทะเบียนก็อย่าลืมอ่านข้อกำหนดนโยบายตรงนี้ก่อนติ๊กถูกด้วยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูในหน้าตากันนะครับ ว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้การสมัครนะครับ และสิ่งที่เพื่อนๆจะได้จากการสมัครตัวนี้มีอะไรบ้าง นี่เราก็เข้ามาที่หน้าแอป UgPhone กันแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังบอทตัวละครในเกม Archeage War อยู่เลยนะครับ ซึ่งผมมีทั้งหมด สอง หน้าจอด้วยกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีหนึ่ง เรามาดูเรื่องรายละเอียดภายในเกมเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวไปดูหน้าตากันก่อนว่าการ ทำงานของระบบ Cloud โอ เอส นะครับ ซึ่งจะจำลองระบบ Android ให้เพื่อนๆรันบนเครื่องของตัวเองทำได้ยังไง เดี๋ยวไปดูหน้าตากันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่หน้าตาของตัว Cloud UgPhone เรียบร้อยนะครับ หรือ Cloud Server ที่จะรันตัวเกมให้เราโดยไม่จำเป็นจะต้อง เปิดเครื่องของเราเลยก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะรันอยู่ตลอดเวลา เห็นไหมผมกำลังบอทอยู่นะครับ ตอนนี้ซึ่งผมสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้เลยว่าตัวผมกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ เห็นไหมฮะ นี่กำลังฟาร์มมอนอย่างขมักเขม้นเลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ไหลลื่นดีมากนะครับ ความละเอียดตรงนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ไม่มีกระตุกใด ๆ เลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะบอทตัวนี้ไป โดยที่เพื่อนๆสามารถที่จะปิดนะครับ ตรงนี้ออกไปแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นๆต่อได้ หรือไป เข้าเว็บไซต์ผ่านเบราว์เซอร์ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หรือเข้าไปหา App Store Play Store เพื่อจะโหลดแอปอื่นๆนะครับ ก็สามารถทำได้โดยไม่จำเป็นต้องไปห่วงว่าตัวเกมของเราจะหลุดจากการเชื่อมต่อนะครับ ซึ่งถ้าเป็นระบบปฏิบัติการทั่วๆไปนะครับ เพื่อนๆจะต้องมานั่งกังวลว่าอ้าวหลุดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่จำเป็นนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะทำงานตรงอื่นต่อไปได้เลย เดี๋ยวขั้นตอนของการสมัครเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยครับ นี่ผมก็ได้ sign out ออกมาเพื่ออธิบายขั้นตอนการสมัครให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ซึ่งหน้านี้นะครับเป็นหน้าในฝั่งของ Android นะครับ แต่ iOS ก็คล้ายๆกันนะครับ สามารถทำได้ต่างกันได้เลยนะครับ แตกต่างตรงที่ถ้าเป็น iOS นะครับ จะมีรูป Apple อยู่ตรงด้านล่างด้วยนะครับ เพื่อให้สามารถที่จะสมัครด้วย Apple ไอ ดี ได้ แค่นั้นเองนะครับ ต่างกันตรงนี้นิดเดียวเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามาแล้วไม่ใช่ภาษาไทย หรือภาษาที่เพื่อนๆเข้าใจนะครับ อาจจะเป็นภาษาอื่นๆก็แล้วแต่สามารถกดที่มุมขวาบนนะครับ เพื่อเปลี่ยนภาษาได้ สมมติผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถเลือกได้นะครับ เป็นภาษาไทยก็ได้ เป็นภาษาที่เพื่อนๆถนัดก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ในส่วนนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สมัครเข้ามาใหม่นะครับ สามารถกดลงทะเบียนจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเป็น Gmail ก็สามารถล็อกอินผ่าน Gmail เข้าไปตรงนี้นะครับ เพื่อกดลงทะเบียน แต่อย่าลืมอ่านข้อกำหนดตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกก่อนทำการ เชื่อมต่อบัญชีนะครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ Gmail ได้เลยถ้าเกิดเพื่อนๆมี Gmail อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ Gmail อีกบัญชีหนึ่งเพื่อทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เมื่อเพื่อนๆล็อกอินด้วยบัญชี Gmail หรือ Facebook หรือ Apple ไอ ดี ก็ตามนะครับ จะเด้งเข้ามาที่หน้าใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆต้องระวังคำว่าข้ามหน้านี้ไปนะครับ ห้ามกดเด็ดขาด ถ้าเกิดกดแล้วพลาดใช้โค้ดไม่ได้นะครับ ซึ่งโค้ดที่ผมมีให้เพื่อนๆได้กรอกกันก็คือโค้ดที่ชื่อว่า Play นะครับ ซี เอ็น นะครับ อ่า Play ซี เอ็น นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาไปกรอกได้ หรือถ้าหากเพื่อนๆไม่มั่นใจ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างตรง description ใต้คลิปได้เลย ซึ่งจะเด้งเข้ามาพร้อมกับแปะโค้ดให้เรียบร้อย แต่เพื่อความชัวร์เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็กรอกตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆกรอกโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเข้ามาที่หน้าแรกตรงนี้เห็นไหมฮะ มีแพ็กเกจทดลองใช้ฟรีนะครับ ซึ่งจะเราจะได้เพชรไป สองร้อยห้าสิบ เพชรไปฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถกดลองใช้ได้เลยนะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลให้เราได้ทราบกดตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกดตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างยินดีสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดทดลองใช้งานก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับ จะมีเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์ฮ่องกง แต่ว่านะครับในเมนูด้านล่างนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดแท็บทั้งหมด สี่ แท็บนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์คำแนะนำนะครับ แล้วก็ซื้อแพ็กเกจในหน้าแพ็กเกจนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกแพ็กเกจได้ถึง สี่ แพ็กเกจด้วยกัน แต่ณปัจจุบันนะครับ แพ็กเกจ S วี ไอ พี Superior Variant นะครับ เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกตอนนี้ สาม แพ็กเกจนะครับ ก็จะเป็น ยู วี ไอ พี จี วี ไอ พี นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็น จี วี ไอ พี สิบสอง นะครับ ในส่วนของ ยู วี ไอ พี นั้นนะครับ ก็เพื่อนๆก็จะได้ระบบ Android นะครับ สิบ สาม core แรม สาม จิก นะครับ ฮาร์ดดิสก์ สามสิบ จิก ซึ่งจะมีเลือกแพ็กเกจได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ฮ่องกง เซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์ เซิร์ฟเวอร์ไต้หวัน เซิร์ฟเวอร์ Japan เลือกตามความเหมาะสมในพื้นที่โซนของเพื่อนๆได้เลยนะครับ เลือกได้ยังไงก็ต้องดูตรงค่านี้ครับ ค่า ping นะครับ ถ้ายิ่งน้อยก็จะยิ่งไหลลื่นมากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้แพ็กเกจนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ด วันนะครับ สองจุดหกเก้า ดอลลาร์ลดราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาที่หน้าจอหลักของ CloudPhone เรียบร้อยนะครับ เมื่อเพื่อนๆกดเข้ามาแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะฮะ ซึ่งจะใช้เวลาในการดาวน์โหลด ซึ่งจะใช้เวลาในการโหลดระบบสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถกดคำว่าถัดไปได้เลยนะครับ เป็นคำอธิบายนิดหน่อยสำหรับตัวระบบนั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามี Google Play ไว้ให้พร้อมเรียบร้อยตอนนี้เรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์ของ UgPhone นะครับ เพื่อจะอธิบายเพิ่มเติมนะฮะ ซึ่งอย่างที่เรากล่าวไปตอนแรกนะครับ ว่าตัว UgPhone นั้นจะมีทั้ง Google Play นะครับ App Store Windows Store นะครับ แล้วก็สามารถโหลดไฟล์ เอ พี เค เพื่อไปติดตั้งใน Emulator ต่างๆ ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่นะครับยังมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่สะดวกสบายยิ่งกว่านั้นนั่นก็คือระบบเว็บ Client นั่นเองนะครับ ซึ่งระบบเว็บ Client นั้นเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าหน้าตาจะเหมือนตัวแอปทุกประการเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะล็อกอินจากตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่ามีทั้ง Apple ไอ ดี Facebook Gmail ไว้รองรับเรียบร้อย ถึงนี้ผมก็อยู่หน้าล็อกอินสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตไหมครับว่าจะมีหน้าตาเหมือนกันกับบนมือถือเลยนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เพราะตัวนี้คือรันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ที่แรงมากๆนะครับ รวมถึง interface ด้านล่างก็เหมือนกันกับบนแอปบนมือถือเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถกดดูข้อมูลจากตรงนี้ได้เหมือนกันเลย นะครับ กดเข้ามาดูที่หน้า device ก็ได้ด้วยเช่นเดียว เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับเป็นความสะดวกสบายอย่างมากเลยนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องไปมีเครื่องอุปกรณ์ใดๆ ก็สามารถที่จะเล่นเกมที่เรารักเล่นเกมที่เราชอบได้บน Cloud Server ที่มีประสิทธิภาพสูงนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะ ลงทะเบียนนะครับ รับได้ฟรีนะครับ มี แต้มมีเพชรให้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆลงทะเบียนผ่านลิงก์ใน description ด้านล่างซึ่งมาจากช่องของเรานะครับ ก็เป็นการสนับสนุนช่องของผมด้วยนะ อย่าลืมนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ค่าใช้จ่ายไม่แพงมากนะครับ เพียงแค่ตกวันละประมาณ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ สามารถที่จะรันเกมได้เหมือนกับเรามีมือถือ Android แรงๆเครื่องหนึ่งเลยนะครับ สำหรับ ตอนท้ายนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นช่องทางที่ดี และก็เป็นประโยชน์ที่เพื่อนๆต้องการที่จะรัน บอทของเกม โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเปิดเครื่องเพื่อให้สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในบ้านของเพื่อนๆอีกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับเข้าไปสนับสนุน UgPhone กันได้นะครับ บ๊ายบายครับ